ไป วันนี้อ่ะพี่มีอะไรพิเศษมาให้เราลอง
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ ไม่เอางั้นเหรอ
ค่ะ พอดีหนูชอบธรรมชาติอะพี่
งั้นพี่ว่า เราเริ่มเลยแล้วกัน
พี่นี่มันกระท่อมทุ่งนานะ จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ต้องกองไม่ต้องกินไปแล้วข้าวเนี่ย
ไฟ มาได้ไงเนี่ย ไฟจ้า
ค่ะ
ทำอะไรอยู่หรอ
ก็จะทำไข่ลวกให้พี่กินนะสิคะ ได้ข่าวว่า ถ้ากินไข่ลวกแล้วอ่ะ มันจะทั้งอึด ทั้งทน แล้วก็เพิ่มรอบให้พี่ได้ด้วยนะ
อืมจริงเหรอ
จริงสิ
แต่ตอนนี้พี่ต้องไปใส่ปุ๋ยข้าวที่ทุ่งนาก่อนนะ เอ่อเอาไว้ตอนเย็นกลับมาเราค่อยมาอึดกัน
ให้หนูไปช่วยไหมอ่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกจ้า ที่ทุ่งนาแดดมันแรง เดี๋ยวผิวน้องฝ้ายของพี่มันจะไหม้หมด พี่ไปนะ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรอที่นี่ก็ได้
จ้า
วันเนี้ย จัดหนักจัดเต็มไปเลย
เมื่อไหร่พี่เขาจะมาสักทีเนี่ย
เฮ้ย ป่านนี้น้องปายคงรอเราแย่แล้ว
อ้าว พี่เหมือนมาแล้วล่ะคะ
มาแล้วจะไป ไปรอพี่นานไหมจ๊ะ
ไม่นานจ้า พี่ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยจ้า ไป วันนี้อ่ะพี่มีอะไรพิเศษมาให้เราลอง
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ ไม่เอางั้นเหรอ
ค่ะ พอดีหนูชอบธรรมชาติอะพี่
งั้นพี่ว่า เราเริ่มเลยแล้วกัน
พี่นี่มันกระท่อมทุ่งนานะ จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ป่านเนี้ยพี่เหวินคงหิวแย่เลยรีบไปดีกว่า เอ๊ะ มาเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกองไม่ต้องกินไปแล้วข้าวเนี่ย
ไฟ มันมาได้ไงเนี่ย
มึง ไหนมึงบอกว่ามาใส่ปุ๋ยไง คงใส่กันสั้นแล้วสินะ ส่วนมึง อีนางแพทย์สยา ชอบกินผัวชาวบ้านมากนักใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่ผัวพี่มาหาหนูเองนะ
เฮ้ย เด็กไป
อย่านะพี่ อย่านะ
สั้นไหม นี่แหละที่มึงสมควรโดน
อย่านะพี่อย่า